ต้นสุขสมใจปอง เป็นต้นไม้มงคลนะครับ โดดเด่นในเรื่องการทำให้มีความสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรียกทรัพย์หรือดูดเงิน แม้แต่ความรักก็เชื่อกันเป็นอย่างนั้นนะครับ ใบมันก็จะเป็นสีแดงสด การปลูกเอาไว้เนี่ยมันก็มีคุณประโยชน์ก็คือว่ามันนอกจากสวยงามแล้วมันยังช่วยกรองอากาศพิษแล้วก็ฝุ่นเล็กๆได้ด้วย มองยิ่งเลยช่วงนี้ถ้าเรามีลูกเล็กๆหรือหลานนะครับ ที่วิ่งเล่นอยู่ในบ้าน ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ ก็ปลูกเอาไว้ ก็ ก็ช่วยคัดกรองอากาศได้ด้วยนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆนะครับ ก็ผสมดินขุยมะพร้าว ปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาต้นหรือหน่อมาปลูกได้เลย แสงที่ต้องการก็ไม่ได้ต้องการแสงมากเลยนะครับ สามารถปลูกในพื้นที่ลำไรหรือว่าได้รับแสงแดดแค่ครึ่งวันเช้าก็ได้ ส่วนน้ำเนี่ย น้ำที่เราต้องการเนี่ยก็น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ปลูกให้พอชุ่ม ก็ลดให้ประมาณ สามสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอ ดินก็ทำให้มันร่วนซุยไว้ ให้ระบายน้ำได้ระบายอากาศได้ก็พอนะครับ ส่วนปุ๋ย ปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ สามเดือนแล้วก็ใส่ไปทีโรยตรงบริเวณรอบๆรอบๆนะครับ อย่าไปตรงรากทีเดียวมันจะเค็มไปหน่อยครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่ แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกันรบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
Well, it's